อย่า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 บ้านกูอย่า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 เฮ้ยเร็ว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 เกินหูอ่ะมาละเฮ้ยตัวใหม่เฮ้ยอะไรอ่ะมึงเอาจริงดิคือมึงเอาไอ้ตัวใหญ่มายัดกูทั้งที่มีป้อมปืนแค่เนี้ยโอ้โหชิบหายแล้วเอาไงกับมันดีทีนี้เอาละเรามาดูแผนที่กันดีกว่าไอ้เหี้ยในวันนี้เรามาอยู่กับเกม mindustry หรือเปล่ากูอ่านไม่ออกเหมือนกันเอาล่ะเกมเนี้ยกูค่อนข้างจะเล็งไว้นานแล้วคือเกมเนี้ยไม่โคตรสนุกเลยเว้ยคือมันเป็นเกมแนวยังไงว่า towerdefense ประมาณพวกเนี้ยแหละซึ่งแม่งแบบใครไม่มีสมองคือเล่นเกมนี้ไม่ได้กูพูดตามตรงคือเกมนี้มันค่อนข้างจะยากเว้ยแล้วมันก็ใช้เวลาเล่นนานซึ่งใจกูก็หาเกมนานเล่นอีกแล้วเนาะเอาละเหมือนโลกแรกเราจะเป็นอย่างนี้น่าจะกดตรงนี้แล้วก็มันจะเป็นด่านชื่ออะไรเนี่ย Ground Zero ภัยคุกคามระดับศูนย์อาลองเล่นดูกูก็อยากข้ามตอน tutorial อยู่แล้วนะซึ่งกูควรข้ามดีไหมวะใช่กูควรข้ามอ่าทีนี้ก็จะเป็นเออเขาเรียกอะไรนะไอ้ต้นไม้เออต้นไม้โอเคทีนี้ก็เรียกเครื่องขุดเชิงกลเมื่อวานในพื้นที่ที่ขุดแร่มันจะส่งออกอย่างช้าๆไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดใช้ขุดแร่พื้นฐานเออเออเออแล้วก็ชึบมานี่แล้วก็วางปั๊บปั๊บปั๊บอ่าอะไรอ่ะวางวิจัยและวางสายพานเพื่อเคลื่อนย้ายทรัพยากรโอโอเควิจัยวิจัยแล้วก็อะไรทางแยกพวกสะพงสะพานประมาณนี้โอเคนี่สายพานเอ่มเอ่มกูกูต้องทำงี้อ่ะฮะหมุนแล้วนี่ก็จิ้ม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 โอ้ยช้าชิบหายเลยแม่งเอ้ยโอเคประมาณนี้ปึ๊บอ่าทองแดงกูมาแล้วเว้ยเฮียเฮียกูรู้สึกถึงเทคโนโลยีอ่ามันต้องการทองแดงร้อยอันโอเคกูขุดเองก็ได้วะเร็วกว่าเยอะไม่มันไม่นับไอสัตว์มันไม่นับโอ้ยยอดเยี่ยมเอาละถ้างั้นกูก็ต้องสร้างยังไงวะอย่างงี้ปะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เอาสายพานเอ่มคุยกินแม่งเอ้ยลำบากชิบหายเลยแล้วก็เฮียอะไรเนี่ยคุยเอ้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ตะกั่วเป็นทรัพยากรอีกชนิดที่สามารถใช้ได้อย่างแพร่หลายมึงพูดอย่างเงี้ยกูต้องขุดใช่ไหมใช่กูต้องขุดอ่าละชึบชึบชึบนี่ไงปลดล็อกเนื้อหาใหม่โอเคอย่างนี้ก็ดีแต่กูไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ไอ้ตะกั่วหอกหลอกเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมกูหยิบมาเนี่ยถ้าจะขนย้ายไอเทมให้ลากไอเทมจากยานยานอันนี้คือยานเหรอเนี่ยกูนึกว่ากูเป็นหุ่นยนต์มาโดยตลอดให้ลากไอเทมจากยานไปที่แกนกลางคือยังไงนี่ปะเอ๊ะนี่ไงที่มันเป็นฟ้าฟ้าทิ้งไปได้แล้วปะน่าจะได้แล้วล่ะโอเคที่เหลืออะไรเนี่ยสร้าง เฮียดูโอไอสัตว์คู่หูเหรอ เฮ้ยกูจะมีคู่หูใช้แล้วไอ้เหี้ย โอเคดูโอมันเป็นอะไรวะเออไปนึงกูอ่านก่อน เพราะปืนเหรอกูนึกว่าเป็นตัวช่วยไอ้เหี้ยป้อมปืนยิงกระสุนใส่เป้าหมายศัตรูโอเค อะไรเนี่ยขยับขึ้นเพื่อไปที่เป้าหมายถัดไปขยับ ขยับ เอ้าเกมนี้ซูมได้เหรอ ไปเรื่อยๆอู้แมปใหญ่ใช้ได้นะเอาล่ะจังหวะนี้สำรวจครับจังหวะนี้สำรวจครับเผื่อเจอ secret เผื่อเจออะไรสักอย่างที่มันทำให้กูชื่นใจได้เฮ้ยอะไรอะ เหมือนกูจะเจอซากอารยธรรมโบราณใช่ไหมเอาละเขาบอกว่าอะไรวิจัยและวางป้อมปืนดูโอสองอันเพื่อ ปกป้องแกนกลางของศัตรูต้องการทองแดงโอ้โห ละเนาะเออโอเคแล้วไงต่อเติมกระสุนแก่ป้อมปืนด้วยทองแดง กูจะหาทองแดงมาจากเอาเต็มเลยเฮีย เอ้าเอ้าสายพานลากได้นี่หว่าอะไรเนี่ยกำแพงสามารถป้องกันความเสียหายได้อะฮะเอาง่ายๆคือมึงอยากให้กูวิจัยกำแพงนั่นแหละ ไหนดูซิกำแพงกูอยู่ไหนเออใช่กำแพงทองแดงปกป้องกันสิ่งก่อสร้างจากศัตรูโอเคแปะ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 กูต้องทำให้มันยังไงวะเรียงต่อกันไหมแปะแปะแปะอะไรเนี่ยนี่คือจุดเกิดของศัตรูสิ่งก่อสร้างทุกอย่างในรัศมีจะถูกทำลายเมื่อคลื่นใบไม้แบบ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 เลิกล็อกคอกูได้แล้วไอสัตว์ โอเคมาละมันมาละที่ตัวกูยิงสู้ได้อ่ากูก็ไม่ต้องพึ่งป้อมปืนแล้วกูยิงสู้กูยิงสู้มึงมาดิมึงมาดิกูยัดปากเออเรียบร้อยแตกตัวกูก็ใกล้แตกเหมือนกัน น่าจะต้องวิจัยมั้งพวกเอออะไรว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันจะต้องวิจัยกันหมดเลยเว้ย โอเคป้อมเฮียนี่มันทำอะไรได้วะ ยิงก้อนตะกั่วเศษเหล็กและกระจกใส่ยานบินศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง อุ้ยเครื่องใหญ่ว่ะแสดงว่าน่าจะเจ๋งเออจะว่าไปกูสามารถสร้างอะไรวะไอ้ ปืนเพิ่มขึ้นได้ปะมันมีจำกัดไหมวะไม่น่ามีมั้งลองดู เนี่ยพุนดาเป็นไงเรียกกูว่าอัจฉริยะอ่าทีนี้ป้อมปืนกูก็มีสามอันแล้วป้อมกูแข็งแกร่ง ข้อมูลเฮ้ยเร็ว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 เกินหูเฮียมันเร็วจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เพิ่ง tutorial เองนะ เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอ้าตัวกูตายไปแล้วเอ้า เอ้าเรียบร้อยกูกลายเป็นผี เอ้าแล้วก็กลับมาแล้วอะไรโอเคมาละสองตัวเจ๋งขนาดนั้นเลยโอ้ธรรมดาเฮ้ยไม่มีใครสามารถเข้ามาได้แน่นอนกูกล้าการันตีได้เลย กด เอ้าเฮ้ยเฮียกูไม่มีพลังหยุดเวลาว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ง่ายเลยดิแล้วปุ่มนี้มันคืออะไรอ่ะเอถัดไปดูศัตรูเหรอเอาฮะศัตรูจะฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นการ skip อ่ะ เออแต่กูว่าอะไรว่าป้อมปืนกูน่าจะไหวพอแล้วมั้งที่จะสามารถ skip ได้เนี่ยอ่ะถ้างั้น skip เลยแล้วกันเอาล่ะ skip เลยแล้วกันกูคงไม่ต้องเสียเวลากับไอ้พวกหานี่ให้มันยากหรอกมั้ง หุยเริ่มมาเยอะว่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวใหม่ว่ะตัวใหญ่ตัวมันใหญ่มาก เฮ้ยแล้วแม่งดูเหมือนเก่งว่ะเฮีย เอิมเอิมเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตลกไอสัตว์ไม่ตลกหยุดเวลาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดตัวใหม่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหม่มันดูเก่งวะเอิมเอิมเอิมแผนฉุกเฉินครับจังหวะนี้แผนฉุกเฉินครับตัวหลุด คิว ซี ครับจังหวะนี้ <laughs> ชิบหายแล้ว โอ้โหตัวหลุด คิว ซี ครับ กลับมาตัวหลักกูหูไม่ติดไฟด้วยเออเลิศเลินเจริญตาเอาเข้าไป สร้างเร็วๆสร้างเร็วๆให้ไวให้ไวเร็วๆ <laughs> มันจะตีฐานกูปะเนี่ย เร็วๆเร็วๆรีบสร้างเออนั่นแหละตีมันตีมันเร็วๆป้อมกู ป้อมกูตีมาดิตีโอ้โหโอ้โหเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างอย่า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 บ้านกูอย่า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 ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่เออ บ้านกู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 ชิบหายแล้วเอ้ยแตกไปเนี่ยแตกไปเนี่ยแตกแตกแตกคักๆอู้ยอดเยี่ยมมาก ฐานโก้ไอ้ฐานโก้ มาไอสัตว์เมื่อกี้กูประมาทไปหน่อยมึงเจอกูแน่ จะว่าไปอันที่กูวิจัยมาเยอะๆนี่คืออะไรวะทั้งอะไรวะเนี่ย ทางแยกกูพอรู้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นกูลองใช้เพราะว่าตอนนั้นมันลากเนี้ย มันลากปุ๊บมันใช้ให้อัตโนมัติเลยเห็นปะ แต่คือไอ้พวกต่างๆนานานี่มันคือหอกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมีสะพานมีอะไรเครื่องแยกเครื่องคัดแยกกับด้านเราเตอร์ก็มีเครื่องแจกจ่ายก็มีอะไรเนี่ย คือกูวิจัยมาแบบโง่ๆเลยไม่ได้อ่านอะไรเลยด้วยซ้ำอ่าลองอ่านสักหน่อยแล้วกัน รับไอเทมและส่งออกไปสามทางเท่าๆกันมีประโยชน์สำหรับการแยกไอเทม ที่แหล่งเดียวกันหลายทิศยังไงนะคือมึงจะบอกว่ากูสามารถแยกทิศทางได้เหรออ่ะกูจะลองวางอย่างนี้แล้วก็ปึ๊บอ่ะได้ปะเฮ้ย เฮ้ยเฮียนวัตกรรมเฮียนวัตกรรมเฮ้ยเฮียแม่งเทคโนโลยีถ้าอย่างนั้นกูก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลยดิ มันแยกไอเทมได้ใช่ไหมก็เอ่ม สายพานปั๊บปั๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อ่าเฮียทีนี้ป้อมปืนกูแม่งก็โคตรแข็งแกและเหมือนว่ากูจะลืมวิจัยอีกอันนึงมันคืออะไรนะกำแพงขนาดใหญ่โอเคไหนดูซิกำแพงใช่ไหม โอ้อันเท่าบ้านเลยเว้ยเออทำเป็นเล่นไปน่าจะใหญ่น่าจะถึกมากเลยแหละ โหแล้วใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยในการสร้างเนี่ย แต่แสดงว่ามันก็น่าจะถึกสุดๆไปเลยแหละ แล้วก็ชึบแล้วก็โอ้ยเขียด เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ทำไมสะพานไอเทมมันมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูความสามารถมันก่อนเคลื่อนย้ายไอเทมข้ามสิ่งก่อสร้างหรือกำแพงคือยังไงวะเอาละข้ามกำแพงมา ไหนอะ ไหนไหนข้ามกำแพงกูฮัลโหล หรือว่ามันต้องมีสองอันเพราะว่าเมื่อกี้กูเห็นมันลากแล้วมันเหมือนแบบมันต้องวางสองอันอะลองสิเฮ้ยใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้เฮ้ย เฮีย แม่กูนี่มันโคตรฉลาดเฮียกูเล่นเกมนี้แป๊บเดียวกูเริ่มรู้เรื่องแล้วกูเริ่มเล่นเป็นแล้วเออจะว่าไปนี่แค่ด่าน tutorial ไม่ใช่เหรอวะทำไมกูเล่นเกือบยี่สิบสามสิบนาทีวะเฮีย เอาละได้เวลาแก้แค้นไอ้ตัว อะไรวะตัวไม่รู้อะตัวตัวใหญ่ๆอะเออตัวใหญ่ๆอะใหญ่กว่าเพื่อนอะแน่ๆตัวโอ้ยรอบนี้เดินนำหน้าว่ะเดี๋ยวรอบนี้มันมั่นใจมากเอาดิเอาดิเอาดิตีตีตีเอาดิเจาะเจาะเข้ามาได้ดิน้องเจาะเข้ามาได้ดิน้องโอ้ย แม่งเอ้ยโอ้กำแพงใหญ่โคตรหนาโอ้ยมันต้องได้อย่างงี้สิวะ มาเวฟสุดท้ายวะ อะไรมีตัวอะไรบ้างอะไรอะไรไปยิงปรึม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  จบเย้ ไอ้เฮียเพิ่งจบ tutorial กูเล่นไปสามสิบนาทีไอ้สัตว์เอ้ย อะไรเมื่อเก็บทรัพยากรเยอะพอคุณสามารถส่งแกนกลางโดยการเลือกเซต จากแผนที่เหรอแผนที่นี่ปะ เฮ้ยอุ้ยปลดล็อกด่านใหม่วะเฮ้ย ตอนนี้ทรัพยากรด่านกูเป็นยังไงบ้างวะคุหนึ่งพันแล้ว เอาเลยดีกว่าฮะไม่เสียเวลาให้รอช้าตรงไหนนะกูลืมอ่าป่าดาวนี่ไป พร้อมลุยเป็นไงกูเล่นเกมนี้แป๊บเดียวก็เล่นเป็นแล้ว โหรอบนี้มืดจัดเลยเฮียโหด่านนี้แม่งอย่างมืดเลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย แร่แร่ใหม่เหรอ ขุดกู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 ขุดกูขุดเองไม่ได้โอ้ยแล้วน้องกูต้องใช้เครื่องขุดปะ เอ่อก้อนดำๆก้อนก้อนดำๆเฮียอะไรวะ ปลดล็อกเนื้อหาใหม่ไหนดูซิอะไรเนี่ยถ่านเฮ้ยถ่านจริงด้วยอ่าทีนี้ถ่านสามารถทำอะไรได้บ้าง มันจะปลดล็อกอะไรบางอย่างแฮะ อะไรเครื่องผลิตแกไฟ เฮ้ยเฮียเกมนี้มันมีแร่ในชีวิตจริงด้วยเหรอวะ แล้วก็อะไรเนี่ยเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อุ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นนะถ้ากูมีไฟฟ้ากูจะทำอะไรวะ มึงจะให้กูเอามาทำอะไรเออต่ออินเทอร์เน็ตเหรอ อาจจะมีประโยชน์แหละ เออเชื่อมเข้าบ้านก่อนเลยแล้วกันไม่รู้ครับแร่ใหม่เชื่อมเข้าบ้านให้ไว เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยซากอารยธรรมโบราณเหรอนี่สิ่งก่อสร้างที่ถูกทิ้งร้างเมื่อเศษซากทำลาย สิ่งก่อสร้างพวกนี้สามารถทุบทิ้งเพื่อเป็นทรัพยากรเฮ้ย สบายเลยดิทีนี้ทุบทิ้งใช่ไหมถ้างั้นก็บึบไปเลย ขุดทิ้งโอ้โหแม่งขุดนานชิบหายเลยโอ้โห กูรู้แหละทรัพยากรฟรีแต่ถ้ามึงจะขุดนานขนาดนี้กูก็ไม่ เอ่อทำมาหากินอะไรแล้วล่ะ เอาละลองวิจัยอันใหม่เลยดีกว่าเอาอะไรดีวะระหว่าง เอ่อเครื่องแกไฟหรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เอาเครื่องโอ้เครื่องแกไฟทองแดงไม่พอถ้างั้นเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็อะไรเนี่ยตัวจ่ายพลังงานเออกูไม่สนครับมันราคาถูกเอามาให้หมด โอเคเหมือนกูจะได้อะไรวะไฟฟ้าอันนี้ไงอยู่ในหมวดหมู่นี้เหมือนกูจะได้ไฟฟ้ามาแล้วกูจะทำยังไงกับมันดีวะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะเผาถ่านและส่งพลังงานไปยังบล็อกที่อยู่ใกล้ๆวิแสดงว่า กูทำเป็นพวกพลังงานได้ใช่ไหมเหมือนมันต้องใช้ถ่านในการเผา เหมือนมันบอกว่าสามารถขยายได้ด้วยตัวจ่ายพลังงานนี่ปะอ่ะฮะ แล้วแล้วไงต่อ นั่นสิแล้วไงต่อ <laughs> คือคือมึงจะให้กูใช้ไฟฟ้าเพื่อ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูเอาไว้ยัดหน้าฐานไปเลยวะ เออ น่าสนใจไหมเนี่ย ตรงฐานมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมกูเอาไปยัดหน้าฐานไปเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ น่าสนใจมาก ศัตรูบุกมาหนึ่งตัวแล้วเว้ย สามารถดูใน minimap ได้ อ่า จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขอไปดูก่อน ตัวอะไรวะ มึงเอาจริงดิ คือมึงเอาไอ้ตัวใหญ่มายัดกูทั้งที่มีป้อมปืนแค่เนี้ย โอ้โห ชิบหายแล้วเอาไงกับมันดีทีนี้ ตีมัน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 นั่นแหละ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 ตีตีตีกำแพงกูยื้อได้อยู่ อู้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 มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ไฟกระพริบอย่างนั้น ไฟกระพริบอย่างนั้นมันจะตายแล้ว ตีตีตี เออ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 ไอ้เหี้ย โอเคกูต้องเข้มงวดเรื่องการป้องกันฐานตัวเองแล้วโอ้โหมึงเอ้ยตัวใหญ่มาตั้งแต่ต้นเกมมึงต้องรอกูเล่นแน่ๆเอาละบอกเลยอย่าให้กูเอาจริงถ้ากูเอาจริงมึงจะเน่า ถ้าป้อมปืนกูช่วยอะไรไม่ค่อยได้ก็ต้องกำแพงละวะ กำแพงน่าจะช่วยได้เยอะอยู่ตัวใหญ่มาอีกแล้วตีมันตีมันปืนกลกูปลึบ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 ตายปาตายปาตายปาตาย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 มันต้องตายโหอย่างถึกเลยเฮ้ยเอาละจังหวะนี้กูเริ่มเล่นเป็นแล้วตัวเฮียอะไรก็เข้ามาเหอะกูบอกเลยกูเริ่มเป็นเล่นเป็นแล้ว ดินพันอีมาดูซิมึงจะสามารถต้านได้หรือเปล่าปืนกลกูยังเยอะอือหือยิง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 โห ขนาดปืนกูโคตรเยอะเลยนะ มึงจะสามารถต้านได้โอ้ my god มึงต้องเก่งขนาดไหนวะเฮ้ย เฮ้ย เอาทำเดี๋ยวนะทำไมทองแดงกูแทบจะแบบหมดบ้านหมดเมืองทำไมกูสามารถวิจัยได้วะไอเทมทองแดงกูเป็นนักสามพันเลยนะทำไมกูในนี้มันแค่สามร้อยวะ อ้าวช่างแม่งเอาเครื่องผลิตแก้วไฟมาโอ้โหยังจะมีอีกนี่ปะเครื่องอัดแก้วไฟทำอะไรแล้ววะ อัดก้อนถ่านให้เป็นแร่แก้วไฟบริสุทธิ์ต้องการถ่านสอง ปึ๊บอ่ะนี้แล้วก็ให้ถ่านมันเข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าได้แล้วแกไฟอ่านี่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 นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วแกไฟหูได้แค่นิดเดียวเองแต่ก็ดีอยู่ จะว่าไปอันนี้คืออะไรวะ ตู้เครื่องซ่อมแซมฮะซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างในวงอย่างช้าๆสามารถใช้ซิลิคอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพได้ฮะใช้พลังงานสิบแปด อย่าบอกนะว่าพลังงานนี่คือไฟฟ้าเนี่ย อ่าแล้วแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันฮิว อันนี้ไงมันมีวงอยู่ วงระยะของมันแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันฮิว กูต้องต่อปลั๊กไปใช่ไหมกูต้องต่อปลั๊กไปใช่ไหมโอ้โห อย่างใกล้อ่ะอย่างไม่ใกล้ไกลชิบหายอ่ะกูต้องต่อปลั๊กไปอ่ะ ลันทดชิบหายมึงดูกูต่อปลั๊กไฟโอ้ my god ปั๊บอ่ะ แล้วมันจะซ่อมแซมใช่ไหมอันเขียวๆนี่คือซ่อมแซมใช่ไหม เอ่อดูพลังชีวิตก่อนรอปึ๊บวิอ่าซ่อมแซมได้จริงด้วยโอเคโอเค กูรอบนี้แม่งมาสองตัวเลยเว้ยไหวไหมไหวไหมถามหน่อยว่าไหวไหมต้องไหวต้องไหวแหละต้องไหวแหละขนาดนี้เออเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะกูเพิ่งสังเกตนี่แค่ด่านสองด่านสองมันก็จะง่ายไม่ใช่หรอทำไมโอ้โหเกมนี้ขึ้นชื่อจริงๆว่าแม่งยาก เอาล่ะกูเพิ่งค้นพบใหม่ว่าสามารถวางแบบเราเตอร์อัดไอ้เครื่องหานี้ได้เลยอะนี่ไง นี่เห็นปะเครื่องมันยังแบบว่าเติมกระสุนได้เรื่อยๆเว้ย เอาละทับหน้ากูน่าจะไหวแล้วแหละกูไปหาเออผลิตอะไรวะผลิตทองแดงต่อแล้วกัน เอาละเรามาดูแผนที่กันดีกว่า ไอ้เหี้ยนี่หมายความว่ายังไง นี่หมายความว่ายังไงแดงตั้งห้าจุดเนี่ยแต่ กูเลื่อนไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะอ่าอะไรว่าแผนที่อาจจะแบบว่า หลอกกูละมั้ง โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆมึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆฮิวสู้ฮิวสู้ฮิวสู้ไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ้โห โหกูรู้แล้วทำไมพลังงานมันไม่พอ ไอ้เหี้ยมึงบุกมากันสักขนาดนั้นนี่ด่านสองนะครับย้ำนะครับนี่คือด่านสองจะว่าไปกูกูว่ากูสร้างไอ้เครื่องหานี้มานานแล้วนะทำไมมึงไม่ยอมยิงสักทีเนี่ยไอ้ scatter เนี่ย อ่ะมาละเฮ้ยตัวใหม่เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยตัวใหม่ เออเอาเอาตัวกูตายด้วยไม่เมื่อกี้อะไรวะ มันมันบางไปป่ะเออช่างมันตัวใหม่กากาอย่างเงี้ยกูชอบเฮ้ยทำไมรอบนี้มันมาแค่สองตัววะเฮ้ยฮ่าฮ่าเริ่มยอมแพ้กูแล้วดิ บอกแล้วอย่ามาแหยมกับกูตั้งแต่แรก แล้วก็เวฟสุดท้าย อ่ายอดเยี่ยมแม่งมาแค่สองตัวเองโอ้ยสบายกูบอกเลย อ่าสำเร็จ ยอดเยี่ยมสุดๆทีนี้ก็ เหมือนมันจะสามารถปลดล็อกด่านใหม่อ่าด่านใหม่บ่ออุกกาบาต โอเค มาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแม่งกูอัดเกือบหนึ่งชั่วโมงอ่ะ เอาละก็ ปิดคลิป